สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
วันนี้นะคะก็มาเจอกับเซลล์พาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเซลล์พาก็จะมารีวิวลูกค้าที่น่ารักอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาทำการซื้อรถยนต์กับทางของเรานะคะ ก่อนอื่นเลยพาขออนุญาตให้น้องเขาแนะนำชื่อเล่นก่อนนะคะ ว่าน้องเขาชื่ออะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อต๋องนะครับผม
คุณต๋องเนาะ
ก็ใช่ครับ
คุณต๋องคะพาขอถามนิดนึงว่าคุณต๋องรู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะ
ก็จากการติดตามเพจหรือเพื่อนแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีครับผม
หมายถึงว่าดูในเพจแล้วก็มีเพื่อนแนะนำมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะเข้ามาในศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเราบรรยากาศเป็นไงบ้างคะ
เข้ามาก็ว้าวนะครับ เพราะว่าที่นี่มีรถให้เลือกเยอะ แล้วก็มีหลายรุ่นหลายแบบหลายสไตล์มากมายเยอะแยะมากมายเลยครับ
มาครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่เหรอจ๊ะ
น่าจะ4-5ครั้งแล้วครับ
4-5 ครั้งแล้ว ครั้งนี้มาซื้อรถยี่ห้ออะไรคะ
ใช่เป็น Honda ครับผมเป็น Honda Accord ครับ
Accord เนาะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะการบริการของเซลล์จ๋ากับเซลล์พา มีตรงไหนต้องนำไปปรับปรุงหรือแก้ไขหรือเปล่าคะตรงนี้
จริงๆเข้ามาแต่ละครั้งก็คือพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆก็ไม่ต้องบอกอะไรแล้วครับเพราะว่าความเป็นมืออาชีพมีอยู่แล้วครับ
ขอบพระคุณมากมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายนะคะวันนี้เรามาให้คุณต๋องประเมินนะคะว่า คุณจ๋าจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะพาจะให้สัญญาณคุณต๋องนับ1 ถึง 3ครั้งที่3ถ้า เซลล์จ๋าผ่านในสายตาของคุณต๋องนะคะ เป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจ ให้คุณต๋องยกนิ้วขึ้นมาแล้วบอกเซลล์จ๋าสุดยอดนะคะแต่ถ้ายังไม่ผ่านก็ยืนเฉยๆหล่อๆแบบนี้นะคะ
ได้ครับ <laughs>
โอเคนะคะพาให้สัญญาณค่ะ
โอเค
นับ1ค่ะ
เดี๋ยวจ๋าสุดยอดครับ
โอเค